นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขตสามโปรดเลือกนายบรรเลงมีสำลิดอดีตสจเขตพระประแดงลูกแปะโอ่งเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าผู้สมัครอิสระเลือกคนพื้นที่รู้ดีถึงปัญหาขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขตสามโปรดเลือกนายบรรเลงมีสำลิดอดีตสจเขตพระประแดงลูกแปะโอ่งเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าอดีตสจเก่าทำงานเก่งเป็นคนพื้นที่ตั้งใจมารับใช้ประชาชนขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขตสามโปรดเลือกนายบรรเลงมีสำลิดลูกแปะโอ่งซื่อสัตย์จริงใจชอบพัฒนาจิตอาสาตรงไปตรงมาต้องเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าขอเป็นทางเลือกใหม่จริงใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องนายบรรเลงมีสำลิดอดีตสจเก่าลูกแปะโอ่งเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขตสามโปรดเลือกนายบรรเลงมีสำลิดอดีตสจเก่าลูกแปะโอ่งเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าในนามผู้สมัครอิสระไม่ขึ้นตรงกับใครในนามผู้สมัครอิสระไม่ขึ้นตรงกับใครพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
หัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นโปรดเลือกนายบรรเลงมีสำลิดลูกแปะโอ่งเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้า
ดอท คอม
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขตสามโปรดเลือกนายบรรเลงมีสำลิดลูกแปะโอ่งอดีตสจเขตพระประแดง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้า
ดอท คอม
ยี่สิบแปด มีนาคมเข้าคูหากาเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้า